เรื่องราวน่าฟัง เรื่องราวน่าดู มาฟังมาดู นิทานตื่นนอน
สวัสดีครับเด็กๆ พบกับครูชีวัน นิทานตื่นนอน วันนี้บอกเลยว่า ฮามากสำหรับตอนนี้ เดี๋ยวใครดูแล้วฟังแล้วไม่ฮาก็ไม่รู้นะ เพราะว่าครูชีวันเขียนตอนนี้รู้สึกว่าฮาจริงๆเอาละคุณบูบี้รออยู่แล้ว มาเปิดโรงละครกระดาษกัน ดูว่าตอนนี้คือตอนอะไร เปิดโรงละครกระดาษ แอด อ่า นี่ เอ๊ะ มีใครเด็กๆเห็นอะไรบ้าง เห็นหนังสือเล่มนี้ นี่เล่มเดียวกัน อีเล้งเค้งโค้ง อ่า เห็นอะไรอีก อีเล้งเค้งโค้ง แล้วก็มีลูกแมว ลูกแมวตัวนี้ชื่อว่าเหมียวปีใหม่ ตอนนี้ มีชื่อตอนว่า ลุงเล้งกับเหมียวปีใหม่ อีเล้งเค้งโค้งเขาเป็นลุงแล้ว วันหนึ่ง เหมียวปีใหม่ก็มาหาอีเล้งเค้งโค้งที่บ้าน แล้วก็บอกว่าลุงเล้งลุงเล้ง เหมียวปีใหม่อยากฟังนิทาน ลุงเล้งก็หยิบหนังสือนิทานขึ้นมาได้เลย แล้วก็เปิดอ่าน นี่ มีห่านตัวหนึ่งหน้าบึ้งหน้าบูด ไม่เอ่ยปากพูด หน้าบูดทั้งวัน แต่ห่านตัวนั้นส่งเสียงเป็นเพลง อีเลงเคงคง จากนั้น เหมียวปีใหม่ก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่ฟังเรื่องนี้ เหมียวปีใหม่ฟังมาหลายรอบแล้ว เบื่อเปลี่ยนเรื่องใหม่ ลุงเลงก็บอกว่าอืมเดี๋ยวนะรอแป๊บนึง แล้วลุงเลงก็ รีบไปที่โต๊ะทำงาน จัดการอะไรวุ่นวายอยู่พักหนึ่ง อ่าแล้วก็มาเดินมาแล้ว แล้วก็บอกว่าฟังเรื่องนี้ไหม นี่เรื่องอะไรยังไม่รู้ แต่เหมียวปีใหม่บอกว่า อยากฟัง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  ก็คือเรื่องนี้เอ เรื่องอะไรนะเด็กๆดูสิ อีเลงเคงโคงหรือลุงเลงไปเขียนเรื่องใหม่มาเมียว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 อ่าเป็นยังไงเรื่องเมียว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 อ่าฟังกัน ลุงเลงก็เล่าเรื่องให้ฟังนี่ไง เห็นไหม แมวน้อยตัวหนึ่งหน้าบึ้งหน้าบูดไม่เอ่ยปากพูดหน้าบูดทั้งวัน แมวน้อยตัวนั้นส่งเสียงเป็นเพลงเมียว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  เหมียวปีใหม่ก็ชอบใจส่งเสียงเป็นเพลงเมียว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  เอาละต่อไปเป็นยังไง แมวน้อยก็ไปอ่านหนังสือเขาลือโฆษณาเที่ยวสุดสัปดาห์เชิญมาเมืองใหญ่แมวน้อยอยากไปส่งเสียงเป็นเพลงเมียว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 ไหนเด็กๆลองดูซิว่า แมวน้อยอยู่ไหนนะแมวน้อยมาอ่านหนังสือพิมพ์แทนอีเลงเคงโค้งนี่ แมวน้อยแต่งตัว ไม่มัวโอ้เอ โบแดงอะไม่ใช่ ถ้าโบแดงต้องเป็นอีเลงเคงโค้งแต่ตอนนี้แมวน้อย โบม่วงสุดเท่เก๋กว่าใครใครแมวน้อยสุขใจส่งเสียงเป็นเพลงเมียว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  แต่งตัวแล้วใส่โบม่วงแล้ว อ่าทีนี้แมวน้อยจะไปเที่ยวเมืองใหญ่ไปยังไง เด็กๆรู้ไหม นี่ ขึ้นรถแน่นขนาดอึดอัดเสียจังเครื่องยนต์ก็ดังนั่งมาแสนนานแมวน้อยรำคาญส่งเสียงเป็นเพลงเมียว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 ไหนแมวน้อยอยู่ตรงไหน นี่โบกมืออยู่ข้างหลังนี้ แล้วก็ ถึงเมืองใหญ่แล้วเอ เห็นแมวน้อยไหม อยู่ตรงไหนแมวน้อยเด็กๆลองดูซิเห็นไหมตึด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 อยู่ตรงนี้นี่ พบเห็นผู้คนสับสนวุ่นวายรถติดมากมายซ้ายขวาน่ากลัวแมวน้อยเวียนหัวส่งเสียงเป็นเพลง เมียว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  ดูซิว่าแมวน้อยเป็นอย่างไรบ้าง นี่หรือเมืองใหญ่เหตุใดเลอะเทอะฝุ่นควันก็เยอะเปรอะไปทุกแห่ง แมวน้อยอ่อนแรงไม่ใช่เจ้าห่านอ่อนแรงแมวน้อยอ่อนแรงส่งเสียงเป็นเพลงเมียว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  เด็กๆจำได้ไหมว่านี่ หัวส่งน้ำดับเพลิงตรงนี้ใครเคยมานั่ง อีเลงเคงโคง ต่อไป แมวน้อยเดินเที่ยวรถเลี้ยวเสียจริงจึงถูกเจ้าลิงแย่งชิงคล่องไปแมวน้อยตกใจส่งเสียงเป็นเพลงเมียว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  แมวน้อยบอกว่าไม่ไหวแล้วเมืองใหญ่ กลับบ้านดีกว่าลาทีเมืองใหญ่ บ้านเราสุขใจ ไร้เรื่องรำคาญ แต่ก่อนนะเป็นเจ้าห่านชื่นบานก็เปลี่ยนเป็น แมวน้อยชื่นบาน ส่งเสียงเป็นเพลงแต่ก่อนนะเป็น อีเล้งเค้งโค้งตอนนี้เป็น เมียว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  มาดูสิจบหรือยัง ยังไม่จบเห็นไหมว่าใครทำอะไร ฮะ เหมียวปีใหม่ฟังนิทานที่ลุงเล้งอ่านให้ฟังจบ เหมียวปีใหม่ก็หลับแต่เหมียวปีใหม่ไปหลับอยู่บนเตียงของใครล่ะ เตียงของลุงเล้งนั่นเอง เด็กๆครับถ้าเด็กๆฟังนิทานเรื่องไหนฟังหลายๆรอบแล้วรู้สึกว่าเบื่อหรือว่าอยากจะเปลี่ยนอยากจะแปลงนิทานก็ทำแบบครูชีวันหรือทำแบบลุงเล้งก็ได้นะครับให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกันลองเปลี่ยนนิทานกับเด็กๆก็สนุกดีนะครับ จบนิทานตื่นนอนตอน ลุงเล้งกับเหมียวปีใหม่ บ๊ายบาย